ที่ได้ลำดับที่สองได้10,000 บาท 10,000 เหรียญ
โอเคสวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมมี่อยู่ที่สนามนะคะ ฟุตบอล เขาเรียกว่าสู่สวนสาธารณะนะคะ ไทฟงนะคะ ข้างโรงงานเฟเดอรัลค่ะ ตอนนี้เป็น รอบชิงแล้วนะคะ ระหว่างทีมชินพูนนะคะ กับ ทีม หยางเหมยค่ะ เดี๋ยวมาดูไลฟ์สดกันเนาะ วันนี้หนาวมากเลยค่ะ มีลมด้วย เดี๋ยวกลับกล้องให้นะคะ น่าจะออกแบบ หนาวๆ <laughs> เย็นๆ ตอนนี้สกอร์ก็ทีมอะไรนะนำ
ทีมชินพูนนำ 1-0
อ๋อ ชินพูน ทีมเนี้ยค่ะ สีฟ้าเป็นแชมป์เก่าด้วย
ชินพูนเสื้อสีแดง
สีแดงเหรอ อ๋อ ขอโทษค่ะ สีแดง
ตอนนี้ชินพูนนำ2-0
2-0 แล้วค่ะ ใครเชียร์ทีมไหน <laughs>
เราเชียร์ทั้งสองทีม
ใครเชียร์ทีมไหนแจ้งได้นะคะ เม้นมาได้เลย
แสวงเขาแสวงโรงงานเก่าแสวงอ่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
2-0 แล้ว
ดูกัน ใคร อันนี้อยู่ที่ สนามไทฟงค่ะ ข้างๆโรงงานเฟเดอรัลนะคะ ตอนนี้ทีมสีฟ้าหยางเหมยนะคะ ตามอยู่นะคะ ชินพูนนำแล้ว 2-0 เลยค่ะ เพิ่งเล่นไป สักแป๊บเดียวเองนะคะเนี่ย ตอนนี้บุกหนักเลยค่ะ ทีมสีฟ้า หยางเหมยหนัก บุกหนักเลยนะคะเนี่ย อันนี้ที่สนามไทฟงค่ะ ข้างโรงงานเฟเดอรัลค่ะ โรงงานผลิตยางรถยนต์นะคะ ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ พี่เปิ้ลเราอยู่อะไรนะ ไทเปใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
เขาหยวนจงลี่ค่ะ
ตรงนี้จงลี่ใช่ไหม อ๋อ จงลี่ เออ ลืมไปค่ะ งงกับเขตแล้ว มันใกล้ๆกัน
ล่าม อากวงสวัสดีค่ะ
อันนี้อากู
นำ2-0แล
อันนี้ผู้จัดการทีมชินพูนใช่ไหมคะ <laughs> ผู้จัดการทีมนำแล้ว2-0หน้าออกหน้าก็จะยิ้มยิ้มหน่อย
เดี๋ยวนะคะ คุณแอมมี่กับคุณเปิ้ลนะคะไลฟ์สด
ไลฟ์สดด้วยกันค่ะนี่ค่ะ
ไลฟ์ด้วยกัน
เป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐานว่าเรากำลังไลฟ์กันอยู่ ต่างคนต่างดูกันเอง
เดี๋ยวจบ
เล่นเสื้อแดง เสมอครับโบสเสื้อแดงถึงน้ำ2-0
บอ
0-2 แล้ว
เดี๋ยวจบนี้แล้วนะคะ ไปเจอพวกเราต่อที่
ยังไม่บอก <laughs> ไม่ได
เอาบอก ไปเจอ้ที่
เล่นเสื้อแดงเสมอครับ
ลานเบียร์หรือว่าบ้านป่านะคะเพราะเราพักอยู่ตรงนั้นนะ
เสมอไม่ได้ต้องมีผู้ชนะ เพราะว่านี่คือชิงชนะชิงที่หนึ่ง ไลฟ์กันต่างคนต่างไลฟ์
อุ้ยอุ้ย โอ้โห ตีมาแล้วค่ะ ตีมาอีกหนึ่งประตูตีไข่แตก
ไข่แตก หนึ่งตามมาเป็น1-2
ยังเมยตามมาแล้วนะคะ1-2แล้วค่ะ ใครเชียร์ทีมไหนอยู่คะ บุกหนักมากเลยอย่างเมยตอนนี้นะคะเพราะโดนนำอยู่ ช่วยกดแชร์หน่อยนะคะ จะได้มีคนเข้ามาชมเยอะๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บุกหนักมากเลยนะคะ อย่างเมยตอนนี้ เพราะว่าตามอยู่นะคะ อย่างเมยตามอยู่1-2นะคะ ชินพูนนำ ตอนนี้ก็อากาศเย็นนะคะเนี่ยประมาณ 16-17 องศาแถมมีลมด้วยหนาวมากเลยค่ะ อากาศ แบบครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกนะคะ ช่วยกดแชร์หน่อยนะคะ จะได้มีคนเข้ามาชมเยอะๆ ตอนนี้เป็นการแข่งฟุตบอลนะคะ เป็นช่วงหยุดยาวนะคะของทางโรงงานที่ไต้หวันนะคะ ก็เลยมีการจัดแข่งขันฟุตบอลนะคะ แต่ละโรงงานนะคะ ดังนั้น ก็เหมือนเป็นการเนาะความสามัคคีของ แรงงานไทยในไต้หวันนะคะ ก็จะมีพี่เบิ้มนะคะ ที่เป็น คนที่ จัดงานขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นกรรมการอยู่ด้วยค่ะ <laughs> พี่เบิ้ม
อืม ยิงนกไปยิงนกไปตัวหนึ่ง หนาวมาก กี่องศานะที่เราเช็คเมื่อเช้า
6เนี่ย 16 17วันเนี้ย
16 แล้วเสื้อหนาวก็เอามาตัวหนึ่ง ไม่อุ่นด้วย
ไม่จะต้องใส่ฮีเตอร์ข้างใน
ก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้ว่าหนาวมากก็อุ่นแต่ว่าก็หนาว
อันนี้มันก็ช่วยแล้วเนี่ย อันเนี้ย มันต้องใส่ฮีเตอร์ข้างในไง มันจะช่วย ฮีเตอร์มันจะติดเนื้อเรา นี่ค่ะ ชินพูนบุกหนักมาก โอ้ย โอ้โห เตะมุม โอ้โห โห เกือบอีกแล้วนะคะ อย่างเหมยจะแบบ บุกหนักเลยตอนนี้ เพราะว่าตามอยู่นะคะ 1-2 นะคะ
อ๋อเสียงพี่อิ๋วเข้ามาในกล้องอะค่ะเดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดู
นี่ค่ะดู สาวๆ
สาว
เชียร์อยู่ไกลๆ
บ้านฉันอยู่ใกล้โรงสีพูดดังมาก นี่
อามี อามี ฉันออนสดอยู่ Facebook มันฉลาด มันจำหน้าแกได้ มันถามฉันว่าคุณต้องการแท็กมิมี่จูไหมวะ
แท็กมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะแท็กไปนะคะ Facebook
ไอ้จืดมันก็ออน
ไอ้อามีโรงงาน
พี่เปิ้ลมานั่งตรงนี้
โรงงานไอ้ยีฟงที่เป็นเคมีภัณฑ์อยู่เขตอะไร
พี่เปิ้ล
อยู่รู้จู ไกลจากนี่ไหม
ไกล เอาเยอะรู้จัว ไปให้รู้ว่ามันเป็นอะไรเราจะได้ทำ
โอเค เดี๋ยวมารายงานสกอร์กันนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์สดก่อนเนาะ บ๊ายบาย